สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าคุณแม่พี่น้อง วันนี้แม่ต่ายจะมาทำกับข้าว ยิงนัดเดียวได้นก2ตัวนะคะ มาดูกันนะคะว่าแม่ต่ายจะทำกับข้าวอะไร ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลงมือทำกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ต่ายยิงนัดเดียวได้นก2ตัวแม่ต่ายจะทำอะไรนะคะ ดูกันนะคะ เดี๋ยวก่อน ตอนแรกก็เอากระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราเตรียมมาไว้ มาหั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ เอาน้ำมันที่เราเตรียมไว้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เทใส่นะคะ รอให้มันน้ำมันร้อน สเก็ตเตไว้เตโยกตานี่ ลืมตั้งกระทะไว้ก่อนก็ดี น้ำมันแม่แต่จะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยว จะมันเกินไปนะคะ ก็ พอไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมหั่น พูดถึงเราใส่ไว้เลยก็ได้ค่ะ รอให้เขาร้อน ตอนนี้หม้อยังไม่ร้อนนะคะ ก็ใส่ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาร้อนกลิ่นเขาก็จะออกมาเองค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ กระทะร้อนแล้วนะคะ กระเทียมก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเจียวกระเทียม ให้หอมก่อนนะคะ มีกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอาเนี่ยนะคะ น้ำพริกน้ำเงี้ยวแม่ต่ายเอามาจากบ้านเราเนี่ย น้ำพริกน้ำเงี้ยว เอาใส่แช่ช่องแข็งไว้นะคะ เพราะว่าเก็บไว้ได้นานค่ะ ก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เจ้านี้เขาจะรสชาติเผ็ดอยู่นะคะ เผ็ดมากด้วย ก็นำ มาผัดนะคะ นี่ก็เป็นอาหารเหนือนะคะ อาหารเหนือ อาหารเหนือเจ้า วันนี้แม่ต่ายจะทำอะไรพูดถึงยิงนัดเดียวได้นกสองตัว บางคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแม่ต่ายจะทำอะไร จากนั้นเราก็ใช้หมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับ ลงผัดกับ น้ำพริกนะคะ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย แล้วก็แม่ต่ายก็ใช้หมูนี้ด้วย ใส่เยอะมาก หมูเป็นชิ้นแบบเล็กๆ เราก็เอาลงผัดด้วยนะคะ นั้นเราก็ เพิ่ม ไฟแรงไปอีกหน่อย แล้วก็ ตรงนี้ระหว่างที่รอแม่ต่ายก็จะทำการ นึ่งผักไปด้วยนะคะ ก็ผักที่เตรียมไว้ก็ส่วนมากจะได้ผักมาจาก ลูกค้าแล้วก็ซื้อมาเพิ่มด้วยนะคะแม่ต่ายก็จะนึ่งผักไปด้วยนะคะ งั้นมาเฉลยกันดีกว่าค่ะ วันนี้แม่ต่ายจะทำ ขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำพริกอ่องนะคะ ก็เป็นอาหารเหนือ ที่สามารถ ทำครั้งเดียวแต่ว่า มีอาหารได้สองอย่างก็คือยิงนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ ก็ได้น้ำพริกอ่องด้วย แล้วก็ ทำขนมจีนกินได้ด้วยนะคะ เป็นอาหารเหนือ อาหารเหนือเจียงไฮ้ แม่ต่ายชอบมากขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็นี่ก็เป็นดอกงิ้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ดอกงิ้ว เอามาจากบ้านเรานะเนี่ย สวยมากเลย ตอนนี้เอาแช่น้ำ ดอกงิ้วเราต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ให้เขานิ่ม ก็แล้วแต่สักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาต้มกับซุปนะคะ เราก็เอาแช่น้ำก่อนนะคะ 今日北料理作ります。タイ料理だけども、北の方の料理です。一回作って2種類の料理できます。とっても大好き、美味しいですね。
แม่ต่ายว่า大好きこの料理とっても大好きですแม่ต่ายชอบกินมากเลยค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวกับน้ำพริกอ่องแล้วก็นึ่งผัก แบบ ผักนี่นะคะหม้อเดียวกินคนเดียวนะคะเนี่ยคนเดียว เป็นหนอนค่ะเป็นหนอน กินคนเดียว เนี่ย หมูเราก็จะมาผัดอย่างนี้นะคะเนี่ยผัด ปุ๊บแม่ต่ายก็จะใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มรสชาติไปสักหน่อย2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ คนอจะใส่ก่อนหรือหลังก็ได้ใส่คนอไปก้อนหนึ่งนะคะคนอไก่นะคะ คนอไก่ ซุป คนอไก่คนอหมูไม่ใช่ไก่คนอหมูค่ะ คงซึเมะนะคะคงซึเมะซุปหมูค่ะ ใส่ผัดเพื่อให้ได้รสชาตินะคะ โอเค พอผัดได้เข้าที่กันแล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกนะคะ เราจะมาแยกเนื้อที่เราผัดไว้ออกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่แม่ต่ายจะทำการแยกไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วตอนที่รอเราก็ หั่นมะเขือเทศไปนะคะ มือแม่ต่ายล้างสะอาดแล้วนะคะแล้วก็มะเขือเทศก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมาหั่น มะเขือเทศนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย นี่คือน้ำพริกอ่องนะคะ หน้าตาสีสันสวยงามไหมคะ ก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง5 นาที 10 นาทีอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้เขา อะไรคะ ให้มะเขือเทศอ่ะ เขานิ่มกว่านี้ให้ละเอียดกว่านี้ เพราะว่าน้ำพริกอ่อง ต้องให้มะเขือเทศละเอียดละเอียดถึงจะอร่อยนะคะ รสชาติเขาก็จะกลมกล่อมด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็น้ำพริกอ่องของเราก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เริ่มนิ่มแล้วนะคะ มะเขือเทศเริ่มจะนิ่มแล้ว แล้วก็คนแล้วก็สับให้เขาละเอียดอีกสักนิดหน่อยนะคะ เพราะถ้าละเอียดมากๆ รสชาติจะกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เพราะรสชาติของมะเขือเทศจะอร่อยมาก แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของผักนึ่งนะคะ แม่ต่ายจะนึ่งผักกินกับน้ำพริกอ่องด้วย นี่กินคนเดียวนะคะเนี่ย ผักนึ่ง นึ่งผัก ผักนึ่ง โอเค ตอนนี้หน้าตาของน้ำพริกอ่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกๆคน น่ากินไหมคะ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง ภาษาเหนือก็น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องนะเจ้า ใกล้จะสุกละ 日本語ならなんて言う？トマト辛い味噌。自然ですけど名前。โอเค นี่น้ำพริกอ่องสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำหอมนะคะ หอมมาโรยข้างหน้า เพื่อสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดไฟเลย แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทน เข้ามีไหนทนเลย ตรงนี้ นี่นะคะเนี่ย ได้จานหนึ่งได้ถ้วยหนึ่งพอดี ว้าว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  ว้าว น่ากินมากเลย โอเค นี่ก็เป็นหน้าตาของน้ำพริกอ่อง โอเคค่ะโอเคค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะ ก็คือเนื้อที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเมื่อกี้นี้ ก็จะมาเทใส่กระทะนะคะ ใส่หม้อนะคะ หม้อหรือว่ากระทะก็ได้ก็แล้วแต่ จะใช้กันแบบไหนนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้ว แม่ต่ายก็จะใส่ กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆไปเลย เอาผัดรวมกันรอบนึงก่อน แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ แล้วก็กระดูกไก่ นะคะ ใส่รวมไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็ นำ กระดูกหมูแล้วก็ปีกไก่แล้วก็กระดูกไก่นะคะ มาผัดกับเนื้อที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเราผัดน้ำพริก เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่เอามาผัดรวมกันอีกรอบหนึ่ง ให้ ดับกลิ่นคาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำไปเลย เดี๋ยวกลิ่นคาวจะมีกลิ่นคาวออกมา ถ้าเกิดเราผัดลุมๆสักนิดนึง กลิ่นคาวจะไม่มีนะคะ ผัดสักแป๊บนึงแล้วเราก็นำ มะเขือเทศนะคะ จะใส่ก่อนหรือหลังก็ได้ แต่แม่ต่ายชอบแบบเละๆ แล้วก็ให้รสชาติเขาออกมาแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ ดอกงิ้วนะคะ ดอกงิ้ว จะใส่ก่อนหรือหลังก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่านี่แม่ต่ายใส่คือแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะ อ่อนนิ่มก็ใส่ ตามไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก่อนหรือหลังก็ได้ค่ะ แล้วก็ เติมน้ำนะคะ ก็ สูตรนี้ก็เป็นสูตรของใครของมันนะคะ จริงๆแล้วจะผัด เนื้อกับมะเขือเทศก่อนก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าแม่ต่ายชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะโอเคกว่านะคะ สำหรับสูตรของแม่ต่ายนะคะ ตอนนี้เราใส่ดอกงิ้วใส่มะเขือเทศไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำฝาปิดทิ้งไว้นะคะ รอให้เนื้อแล้วก็ผักทุกชิ้นเปื่อยก่อน แล้วก็ตอนนี้นี่ก็เป็นผักนึ่งนะคะ ที่เราจะกินกับน้ำพริกอ่องก็ สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มารอ น้ำขนมจีนนะคะ ตั้งไฟทิ้งไว้สักแป๊บค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็น น้ำพริกอ่องนะคะ ที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกอ่อง แล้วก็ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ใส่ปีกไก่แล้วก็กระดูกไก่แล้วก็กระดูกหมูนะคะ นี่ก็เป็นผักนึ่ง ที่จะกินกับน้ำพริกอ่องนะคะ มีข้าวเหนียวด้วย โมจิโกเมะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโมจิโกเมะนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ขนมจีนด้วย จะกินแบบไหนชนิดใดก็เลือกเอากันนะคะ งั้นมาลงมือ กินกันดีกว่าค่ะ ลุยกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ นี่แต่กินขนมจีนก่อนก็แล้วกันนะคะ ขนมจีน ขนมจีน เอาน้ำเงี้ยวก่อนนะคะ ดูไก่เปื่อยมากเลยค่ะ ไก่ แล้วก็ตักซุปใส่เลยนะคะ ร้อนด้วย ร้อนมากเลย ตักซุปใส่นิดหน่อย จากนั้นก็ชิมกันดู いただきます อร่อยไหม โอ้ วันนี้จะตักน้ำพริกอ่องใส่ด้วยก็ได้นะคะเนี่ย เพิ่มรสชาติความเข้มข้นไปอีกหน่อย ผม อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ขนมเส้นน้ำเงี้ยวลำขนาด ปีกไก่ตัวน่ะ これタイ料理です。北の方の料理です。今日もち米を食べます。手で食べます。タイではこのまま手使ってそのままつけて食べます。うん、美味しい。อร่อยอ่ะ น้ำพริกอ่ะ น้ำพริกอ่อง ได้กินน้ำพริกอ่องเมินละ ลำขนาด ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ามัน ถึงใจดี คนเหนือต้องใช้ มือ ใช้ช้อนด้วยกัน すごく美味しい。ほんまにอร่อยมากเลย タイでは本当に普通で手で掴んで食べます。โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวกินข้าวต่อก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ